ฟังด่วนไทยลีกท้าชนเจลีกแบงคอกยืนยันไม่กลัวมารีนอสหวังเซอร์ไพรส์โค้ชแบนประกาศทำเต็มที่ขณะที่เจลีกขอยกระดับไประดับโลกส่งผลดีต่อแข้งไทยล่าสุดมียิงอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มหลากหลายประเด็นของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์มุ่งสู่ สองแสน sub ไปด้วยกันยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับคลิปนี้ช่วงแรกไปพูดถึงก่อนเกมฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันหน่อยรอบนี้นะครับมีตัวแทนสโมสรจากไทย แข่งขันนะครับก็คือ True Bangkok United นะครับเกมแรกพวกเขาเนี่ยเปิดบ้านเสมอโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแบบสุดมันด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง นะครับถึงแม้ว่าจะโดนนำก่อนแต่แบงคอกเนี่ยสู้สุดใจจริงๆแล้วก็มาได้ประตูตีเสมอในช่วงท้าย แต่แบงคอกเนี่ยเดี๋ยวจะลงเล่นนัดที่สองของศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยการไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่นิสสันสเตเดียมนะครับคุณผู้ชมซึ่งเกมนี้จะแข่งขันในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เวลา หกโมงเย็นนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง True Sport สอง อย่างที่ทราบว่าฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยมันไม่มีกฎ Away Goal และเพราะฉะนั้นเนี่ยสกอร์ สองต่อสอง ในเกมแรกแทบจะไม่เป็นผลอะไรมากเลยนะครับซึ่งเกมเนี้ยแบงคอกไปเนี่ย ถ้าอยากจะเข้ารอบเนี่ยง่ายๆเลยคือบุกไปชนะ หรือถ้าเสมอเนี่ย ก็จะต้องยื้อไปจนถึงต่อเวลารวมถึงยิงจุดโทษให้ได้ อันนั้นแหละคือเป้าหมายของแบงคอกซึ่งผมว่าแบงคอกเนี่ยไปเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนเกมนี้ค่อนข้างนานเหมือนกันนะหลังจบโปรแกรมไทยลีกก็เดินทางไปแข่งเลยเพราะฉะนั้นมีความพร้อมกันค่อนข้างสูงนะครับอย่างที่ทราบว่าไปเนี่ยมันเป็นรองอยู่แล้วนะครับว่าไปเยือนมารินอสแต่อย่างที่เห็นนะมารินอสสภาพทีมเขาอ่ะยังไม่สมบูรณ์เพราะเขาอยู่ในช่วง pre-season แต่แบงคอกเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากกว่าแต่ต้องยอมรับว่าเกมไปเยือนมารินอสเนี่ยเป็นเป็นรองนะครับแต่บทสัมภาษณ์ก่อนเกมของโค้ชแบนก็ปลุกเร้านักเตะแบงคอกว่าอย่าไปกลัวสู้เต็มที่เลยนะครับโค้ชแบนบอกว่าพรุ่งนี้เชื่อว่าจะเป็นเกมที่หลายๆคนให้ความสนใจทั้งแฟนบอลชาวไทยและแฟนบอลญี่ปุ่นเป็นเกมที่แบงคอกจะพิสูจน์ว่ามาตรฐานของฟุตบอลไทยก็สามารถสู้กับเอเชียให้ได้เขาบอกว่านี่จะเป็นเกมคุณภาพในระดับเอเชียที่จะต้องเจอกับทีมอย่างมารินอสและได้เห็นว่าแบงคอกอยู่ในจุดไหนจะสามารถสู้กับมารินอสได้หรือไม่ซึ่งในเกมแรกก็พิสูจน์เห็นว่าสู้ได้แต่เกมนี้มันจะแตกต่างออกไปและแบงคอกจะพิสูจน์เห็นว่าฟุตบอลไทยก็มีดี โค้ชแบนบอกนะครับว่าแน่นอนว่าแบงคอกเนี่ยเป็นรองมารินอสทุกสถานการณ์เพราะเล่นในบ้านเขามารินอสก็เป็นทีมระดับแชมป์เจลีกคุณภาพเขาแข็งแกร่งมากแต่การที่เราเสมอพวกเขาได้ที่เล่นที่เมืองไทยและนักเตะไทยนักเตะต่างชาติก็เล่นได้ดีเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็มั่นใจว่าตอนนี้แบงคอกก็เวลาเจอทีมระดับเอเชียก็มั่นใจว่าจะสู้ได้ที่สำคัญเกมนี้เขาประกาศชัดเจนเลยนะครับว่าแบงคอกหวังจะสร้างเซอร์ไพรส์ชนะมารินอสเพื่อเข้ารอบต่อไปให้ได้และเชื่อมั่นในตัวลูกทีมทุกคนเพราะทุกคนทำการบ้านอย่างหนัก ส่วนเรื่องของสภาพอากาศไม่เป็นห่วงเพราะว่าทุกคนพร้อมปรับตัวและสภาพอากาศก็ไม่ได้หนาวอะไรมากขนาดนั้นก็พร้อมสู้นะครับ เรียกได้ว่าโค้ชแบนเนี่ยกระตุ้น นักเตะทูแบงคอกอย่างเต็มที่ขณะที่มาเนลทอมก็เปิดใจก็บอกว่ามารินอสมีแนวรุกที่อันตรายแต่ตอนนี้มีวิธีรับมือและต้องช่วยกันรับมือหวังว่าเกมที่เจอมารินอสจะเป็นเกมที่แบงคอกเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบและชนะให้ได้ แบงคอกไปในครั้งนี้เนี่ยเขาหวังถึงชนะเลยนะครับเรียกได้ว่าสวมจิตวิญญาณนักสู้ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเกมที่น่าสนใจคือแบงคอกเองเนี่ยพอเล่นในเวทีเอเชียปีนี้เล่นดีนะครับคุณผู้ชม เล่นไม่ได้เป็นรองเลยไม่ได้รับรอโดนด้วยมีช่วงหนึ่งกดคู่ต่อสู้ได้แต่มันก็จะแตกต่างกันมารินอสยังไม่ลงตัวหลายคนก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำทีมของแฮร์รี่คีเวล แล้วก็ นักเตะก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวหลักอย่างนิชิมุระไม่อยู่นะแต่ยังมีตัวหลักอยู่อย่างเอลแบร์ยานส์มัตติอุสอันเดอร์สันโลเปสโกตะวาตานาเบะคิดะก็ยังคงอันตรายนะครับผมให้เกมที่สนุกแล้วกันผมอยากเห็นแบงคอกสู้ให้สนุกยื้อให้ได้ไกลที่สุด ยื้อเสมอแล้วไปลุ้นจุดโทษได้เนี่ยผมบอกเลยว่าแบงคอกแม่งก็สุดยอดแล้วก็เชียร์กันนะผมผมอยากเห็นหลายๆอย่างพรุ่งนี้แบงคอกจัดเต็มแน่นอนนะครับรุ่งรัฐภูมิจันทึกวิรเทพป้อมพันธ์ อ่าแล้วก็มีนิติพงษ์เสรานนท์วิลเลียนโมต้า มากันครบอยากเห็นจริงๆว่า คุณภาพของทีมจากไทยลีกเมื่อไปเยือนทีมจากเจลีกแล้วมันเป็นเกมรอบน็อกเอาท์แบบเนี้ยเราจะสู้เขาแบบไหนให้กำลังใจทูแบงคอกกันเยอะๆนะยิ่งถ้าเกิดไปสู้ได้ดียื้อได้ลุ้นชนะจุดโทษได้เนี่ยบอกเลยว่ามันก็จะพิสูจน์เห็นว่าฟุตบอลไทยเราเนี่ยมันก็พัฒนามากขึ้นซึ่งโค้ชแบนและก็นักเตะแบงคอกรู้อยู่แล้วเขาใส่เต็มที่อย่างแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวรอดูให้กำลังใจกันวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับแบงคอกเจอกับมารินอสทูสปอร์ตสองถ่ายทอดสด หกโมงเย็นเป็นต้นไปก็หวังว่าจะมีทีมจากไทยเข้ารอบลึกๆแล้วกันแต่ก็เป็นงานที่ยากแต่ฟุตบอลมันยังไม่แข่งก็ต้องมาเชียร์กันนะครับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมเชียร์ทูแบงคอกกันด้วยนะจากนั้นขยับไปพูดถึงความเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลไทยในเจลีกกันหน่อยล่าสุดนะครับแพทริกกูตาฟสันนะครับนี่คือกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยชุดเยาวชนเนี่ยที่เขาได้ย้ายไปร่วมทีมนาราขับทีมในศึกเจลีกสามของประเทศญี่ปุ่นนะครับล่าสุดเนี่ยแพทริกกูตาฟสันนะครับโชว์ฟอร์มในเกมอุ่นเครื่องได้ดีอย่างต่อเนื่อง นาราคลับเนี่ยเขาอุ่นเครื่องกับทีมมหาวิทยาลัยโอซาก้าซังโย ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นทางฝั่งของนาราคลับนะ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งคนยิงประตูเนี่ยเป็นแพทริกกูตาฟสันนะครับคุณผู้ชม แสดงว่ากูตาฟสันไปเล่นนาราคลับในครั้งนี้ ได้รับโอกาสเป็นตัวหลักเลยนะ เพราะว่าลงอุ่นเครื่องเนี่ยยิงไปสองประตูและยิงเกมแรกเนี่ยก็เป็นคนยิงประตูช่วยทีมเสมอแอตเลติโกซูซูกะครับหนึ่งต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยกูตาฟสันไปเนี่ยได้ลงเล่นแน่นอนอ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะครับโดยกูตับสั้นเนี่ยจะมีโปรแกรมลงเล่นศึกฟุตบอลเจลีกสามเกมแรกพบกับ เอฟ ซี ริวกิวครับคุณผู้ชมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลาเที่ยงตรงนะครับเฮ้ยน่าติดตามนะ ผมว่ากูตับสั้นถ้าเกิดพัฒนาตัวเองคือความสามารถเฉพาะตัวดีแล้วขาดอย่างเดียวคือการเล่นเป็นทีมซึ่งถ้ากูตับสั้นไปเรียนรู้เจลีกเนี่ยบอกเลยได้เรื่องของการเล่นเป็นทีม timing ดีขึ้นและยิ่งฟอร์มอย่างเนี้ยอุ่นเครื่องยิงประตูชัยยิงประตูตีเสมอแบบนี้ลุ้นแพทริกกูตาฟสั้นกันยาวๆครับส่วนการถ่ายทอดสดเดี๋ยวรอทาง บี จี นะ บี จี อาจจะมีถ่ายหรือเปล่าเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันนะเออน่าสนใจมากนะสำหรับแพทริกกูตาฟสั้นในการไปค้าแข้งเจลีกสามกับทีม น่ารักครับนะครับอ่ะแล้วก็คลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของฟุตบอลเจลีกล่าสุดเขามีการแถลงข่าวเปิดตัวการแข่งขันฤดูกาลใหม่สิ่งที่น่าสนใจนะครับประธานของเจลีกอย่างโยชิคาซุนโนโนมุระเนี่ย ประกาศชัดเจนเลยว่า เขาจะทำให้เจลีกยกระดับเป็นลีกระดับโลกให้ได้อีก ยี่สิบ ใน สามสิบ ปีข้างหน้าเจลีกต้องเป็นลีกที่แข็งแกร่งเบอร์ต้นๆของโลกนี่คือเป้าหมายล่าสุดของ ฟุตบอลเจลีกฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่แค่ทีมชาติที่เขาอยากจะสู้กับระดับโลกเขาพยายามทำให้เจลีกมันมีคุณภาพซึ่งยิ่งเจลีกมีคุณภาพเท่าไหร่เนี่ยบอกเลยมันส่งผลดีต่อนักฟุตบอลไทยที่เราไปค้าแข่งเพราะเจลีกเปิดรับนักฟุตบอลไทยและผมได้รับรายงานว่าหลังจบไทยลีกเนี่ยมีไปแน่และเราจะส่งนักเตะไทยไปเจลีกเพิ่มเรื่อยๆยิ่งเจลีกยิ่งแข็งแกร่งนักเตะไทยไปยิ่งได้เรียนรู้ ก็จะต่อยอดไปสู่ทีมชาติไทยอันนี้คือเครื่องการันตีนะครับเจลีกฤดูกาลนี้น่าติดตามมีการเพิ่มทีมใช่ไหมผู้ตัดสินเนี่ย เดี๋ยวเขาเตรียมใช้ผู้ตัดสินต่างชาติมาช่วยด้วยในเกมบิ๊กแมตช์ต่างๆเป็นลีกที่มุ่งมั่นพัฒนาไม่หยุดอย่างแท้จริงนะครับก็เรียกได้ว่าติดตามกันปีนี้เนี่ยมีนักฟุตบอลไทยของเราไปค้าแข้งทั้งหมดสี่คนลีกสูงสุดเนี่ยสองคนก็จะมีเช็คสุประโชคกับซัปโปโรบุ๊กเอกนิษฐ์กับอุระวะเลดเดมอนขณะที่เจลีกสามเนี่ยมีแพทริกกูดับสันกับเกติพลอุดม ในทีมนาราครับก็อย่าลืมติดตาม ติดตามด้วยเช็คแล้วเจ้าบุ๊กกันได้นะครับ เอ ไอ เอส Pay บนช่องสยามสปอร์ตถ่ายทอดสดนะครับทุกแมตช์ที่นักเตะไทยลงเล่นเดี๋ยวเขาจะมีการเปิดและสมัครแพ็กเกจด้วยอย่าลืมติดตามรับชมห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตลอดทั้งฤดูกาลแล้วก็หกสิบเก้าบาทต่อหนึ่งเดือนให้กำลังใจกันอุดหนุนของที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับเขาซื้อมาถ่ายทอดสดแล้วก็อุดหนุนกันแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับสุภโชคเอกนิษฐ์มันเป็นปีที่สำคัญของทั้งสองคนถ้าทั้งสองคนพิสูจน์เล่นได้ยิงประตูได้สร้างชื่อเสียงได้ไปต่อยาวๆแล้วก็จะเป็นการบ่งบอกว่านักฟุตบอลไทย ไม่ว่าจะเปลี่ยนเจนยังไงก็สามารถมีคุณภาพเล่นที่ฟุตบอลเจลีกได้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะมุ่งสู่ สองแสน ซับไปด้วยกันใกล้แล้วฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่